มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายชื่อ ห้าสิบสอง สมาคมประกาศจุดยืนคัดค้าน นโยบายค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ เจ็ด พฤษภาคม นายพจน์ อารามวัฒนานนท์ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่งหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวว่า หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หอการค้าจังหวัดทั่วประเทศและสมาคมการค้า ห้าสิบสอง สมาคม กลุ่มที่ใช้แรงงานเข้มข้น มีความเข้าใจนโยบายและเป้าหมายการปรับอัตราค่าจ้าง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงาน ในประเทศไทยของรัฐบาล แต่ว่าอย่างไรก็ดีนโยบายการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท เท่ากันทั่วประเทศ โดยจะให้มีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราขอแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยและขอคัดค้านนโยบายปรับค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท เท่ากันทั่วประเทศดังกล่าวโดย ห้าสิบสอง สมาคมที่ไม่เห็นด้วยกับการปรับค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สมาคมการค้าอาหารสัตว์เลี้ยงไทย สมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทย สมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทย สมาคมผู้ผลิตไก่เพื่อส่งออกไทย สมาคมยางพาราไทย สมาคมน้ำยางเข้มข้นไทย สมาคมธุรกิจไม้ สมาคมเฟอร์นิเจอร์ไทย สมาคมค้าของเล่นและผลิตภัณฑ์เด็กไทย สมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร สมาคมการค้าวัฒนกรรมการพิมพ์ สมาคมโรงแรมไทย สมาคมผู้ค้าปลีกไทย สมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่มห่มไทย สมาคมหินอ่อนและแกรนิตไทย สมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน สมาคมอาหารชุดไทย สมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย สมาคมการค้าผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการน้ำมันพลังไทย สมาคมผู้ผลิตสีไทย สมาคมผู้ผลิตถุงมือยางไทย สมาคมการค้าเครื่องกีฬา สมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งไทย สมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมาคมตลาดสดไทย สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป สมาคมกุ้งไทย สมาคมอุตสาหกรรมนมและอาหาร สมาคมอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย สมาคมการค้าอัญมณีและเครื่องประดับอาเซียน สมาคมภัตตาคารไทย สมาคมค้าอาหารอนาคตไทย สมาคมเครื่องเขียนและเครื่องใช้สำนักงาน สมาคมบรรจุภัณฑ์ไทย สภาองค์การนายจ้างธุรกิจไทย สมาคมรักษาความปลอดภัยภาคพื้นเอเชีย สมาคมสภารักษาความปลอดภัย สมาคมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยแห่งประเทศไทย สมาคมผู้บริหารรักษาความปลอดภัยแห่งประเทศไทย สมาคมสหพันธธุรกิจรักษาความปลอดภัย สมาคมผู้ประกอบการวิชาชีพรักษาความปลอดภัยภาคเหนือ สมาคมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยภาคเหนือ สมาคมผู้บริหารงานรักษาความปลอดภัยภาคตะวันออก สมาคมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยภาคอีสาน สมาคมอารักขาบุคคลสำคัญ สมาคมบริหารงานรักษาความปลอดภัยไทย สมาคมการค้าธุรกิจคุ้มครองภัย สหพันธ์นายจ้างวิชาชีพรักษาความปลอดภัย ชมรมครูฝึกรักษาความปลอดภัยไทย ชมรมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชมรมบริษัทรักษาความปลอดภัยพันธมิตรภาคใต้ ชมรมพันธมิตรธุรกิจรักษาความปลอดภัย กลุ่มพัฒนาวิชาชีพรักษาความปลอดภัย เปิดรายชื่อ ห้าสิบสอง สมาคมประกาศจุดยืนคัดค้านนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ